สวัสดีจ้าพี่น้องยายหนูจ้ามาอีกแล้วจ้ามื้อนี้ยายสิพามาเฮ็ดไข่ทรงเครื่องนะคะ พี่น้องเฮ็ดไข่ทรงเครื่องนะคะ อันนี้เครื่องปรุงเฮาก็มีหัวหอมใหญ่จ้า แล้วก็มีต้นหอมเล็กนะคะต้นหอมบ้านเฮานะคะผักหอมบัวนี่แหละค่ะนี่คือมะเขือเทศค่ะพี่น้อง นะคะ อันนี้คือชะอมค่ะนี่ นี่คือชะอมนะคะมื้อนี้ยายสิทรงเครื่องค่ะพี่น้องมันคือไข่เจียวทรงเครื่องค่ะยายตำน้ำพริกไว้เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะแต่ว่ายายสิเฮ็ดไข่เจียวทรงเครื่องนะคะ พี่น้องจ๋านี่ค่ะไข่ ไข่คือยายตอกไว้เรียบร้อยแล้วค่ะใส่ซีอิ๊วขาวลงไปแล้วค่ะพี่น้องนะคะ นี่นะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปยายตอกไว้เรียบร้อยแล้วยายก็สิเอาอัน เครื่องลงไปค่ะพี่น้องเดี๋ยวยายสิ ทำเป็นไข่ทรงเครื่องนะคะมื้อนี้ เอาทุกอย่างนะคะเอาทุกอย่างลงไปค่ะขออนุญาตด้วยค่ะใส่มือค่ะพี่น้องจ้าคือล้างแล้วล่ะค่ะ นะคะเป็นแม่ครัวนี่ก็คือล้างเรียบร้อยแล้วค่ะคันใส่ถุงมือมันก็บ่ถนัดนะคะ นี่นะคะใส่ทุกอย่างลงไปลงไปค่ะพี่น้องนะคะใส่ทุกอย่างลงไปค่ะ เดี๋ยวยายก็สิคนคนคนนะคะนี่แหละค่ะ ใส่ทุกอย่างลงไปนี่คือไข่ทรงเครื่องนะคะ เดี๋ยวยายจะ อันตีตีให้มันเข้ากันค่ะพี่น้องนะคะ นะคะขออนุญาตด้วยค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะคนคนให้มันเข้ากัน นะคะนี่ คนคนให้มันเข้ากันพี่น้อง ตาแซ่บบ่คะ นี่แหละค่ะคือไข่ทรงเครื่องแต่ว่าบ่ทันได้เจียวนะคะยายแค่เอาทุกอย่างมาร่วมกันค่ะพี่น้องจ๋านะคะ นี่ค่ะมาร่วมกันไว้นะคะ นี่ค่ะร่วมร่วมกันไว้เดี๋ยวยายจังสิเจียวนะคะพี่น้องจังตามมาเบิ่งเด้อมันสิออกมาหน้าตาจังใดมันเป็นไข่ทรงเครื่องค่ะ ทุกที่ยายสิเอาแค่ชะอมใส่มื้อนี้ยายสิใส่ทุกอย่างค่ะนะคะหลายๆอย่างที่เฮาหาได้นี่แหละค่ะพี่น้องนะคะ นี่แหละค่ะไข่ทรงเครื่องละค่ะแล้วยายก็ตำน้ำพริกไว้เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องจ๋านี่ค่ะ ถ้วยน้ำพริกยายน้ำพริกกะปินะคะตำเองค่ะพี่น้องนะคะเป็นตาแซ่บบ่คะนี่ ตำเองค่ะ สิเฮ็ดไข่ทรงเครื่องกับน้ำพริกกะปิค่ะพี่น้องแล้วก็มีทอดปลาทูค่ะ ยายเรียบร้อยแล้วค่ะทอดปลาทูสองตัวเรามาคู่กันนี่คือทอดปลาทูนะคะ ยายทอดเสร็จแล้วยายก็เอาอันกระดาษ ทิชชู่นี่ก็คือซับมันค่ะพี่น้องซับมันไว้ก่อนนะคะปลาทูตัวนี้ใส่แตก <laughs> ทอดปลาทูสองตัวนอนเอียงเลียงเลี่ยงกันพี่น้องเอ้ย จังมาเบิ่งค่ะไข่ทรงเครื่องยายมันสิออกมาหน้าตาจังใดนะคะมื้อนี้เมนูของยายก็คือไข่ทรงเครื่องแล้วก็ ปลาทูทอดแล้วก็น้ำพริกกะปินะคะ พี่น้องจ๋านะคะจังตามมาเบิ่งด้วยค่ะ มาต่อจ้ะพี่น้องจ้าสิมาเฮ็ดไข่ทรงเครื่องค่ะ หลังจากที่เราตั้งกระทะไว้เรียบร้อยแล้วนะคะยายก็สิเทนี่ค่ะเทไข่ลงไปนะคะพี่น้องนี่ค่ะ เทลงไปนะคะนี่ไข่ทรงเครื่องค่ะ เดี๋ยวยายก็สิ ให้มันเดือดคักๆเนาะจ๊ะแล้วก็ยายก็จังสิกลับค่ะพี่น้องจังกลับอัน คางลงไป นะคะนี่ค่ะไข่ทรงเครื่องนะคะ พี่น้องจ๋าต้องเฮ็ดให้มันสุกกันเด้อค่ะนี่ค่ะ ใส่หลายๆอย่างเฮาก็เฮ็ดให้มันสุกก่อนนะคะ นี่คือเจียวไข่ทรงเครื่องของยาย เดี๋ยวต้องให้มันสุกก่อนค่ะ จังจะกลับนะคะถ้ากลับไว้มันมันก็จะบ่งามกับพี่น้องแต่เฮากลับไว้เนาะต้องให้มันสุกก่อนนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวกลับแล้วจังมาเบิ่งต่อเด้อค่ะพี่น้องว่ามันสิออกมาสวยงามส่ำใดนะคะยายก็สิ อันใส่ไฟอ่อนๆค่ะให้มันเหลืองๆงามๆเดี๋ยวจังสิกลับเนาะจ้ะจังมาเบิ่งกันเนาะจ้าพี่น้องจ๋าไข่ทรงเครื่องค่ะ นี่แหละจ้ะหลังจากที่เฮากลับแล้วมันก็สิประมาณนี้เนาะค่ะเผอิญเมื่อกี้นี่ยายทำมัน อันกลับ <laughs> เป่ากลับพอดีมันก็เลยบ่เป็นแผ่นค่ะพี่น้องแล้วก็เครื่องหลายพร้อมนะคะไข่ทรงเครื่องค่ะจะสิประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องนะคะ นี่คือหน้าตาไข่ทรงเครื่องของยายนะคะเดี๋ยวยายก็สิกลับอีกข้างนึงขึ้นมาน่าจะสวยงามอยู่ค่ะได้ประมาณนี้แหละค่ะไข่ทรงเครื่องของยายนะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะจ๊ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ